สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับกับผมขวัญชัยซาวด์นะครับ วันนี้ก็ มาแจกนะครับ แจกตามที่พี่น้องนะครับ FC นะครับขอเข้ามานะครับ บอกว่าอาจารย์ครับขอ Reed นะครับ Reed ก็จะมีพวกแซ็ก พวก เขาเรียกว่า พวกแซ็กพวกแซ็กเทนเนอร์แซ็ก อันโตอะไรพวกนี้นะครับ แจกให้นะครับ แล้วก็บวกแคนด้วยนะครับ จะมีแคนให้ด้วย ครับแคนตัวนี้จะเป็นเบอร์ 23 นะครับ ก่อนที่ผมจะ ทดลองเสียงให้ฟังนะครับยังไงฝากน้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับสั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมี plugin หรือมี ความรู้ดีๆ หรือมีชุดกลองอะไรประมาณนี้ หรือมีชิ้นดนตรีอะไรมีแซมเสียงอะไรต่างๆผมจะมาแนะนำแล้วก็จะมาหยิบยื่นให้พี่น้อง FC ท่านไปใช้แบบฟรีๆนะครับทีนี้ ในตัวนะครับในตัวโฟลเดอร์นะครับจะมี 2 ไฟล์นะครับมีไฟล์ Reed กับไฟล์แคนนะครับแจกให้นะครับ พี่น้องทาง FC ทางสปป.ลาวนะครับหรือว่า พี่น้องทางปากเซรวมถึง พี่น้องนะครับหลายๆจังหวัดนะครับรวมกระทั่งถึงพี่น้องทางต่างประเทศนะครับทางไต้หวันนะครับหรือทาง เกาหลีนะครับที่ติดตามผมนะครับทางช่อง YouTube นะครับยังไงก็ สามารถนำไฟล์ตรงนี้นะครับไปตกแต่งไปนำไปใช้ได้นะครับทีนี้ผมจะ ทดลองเสียงให้ฟังนะครับทดลองเสียงให้ฟังเดี๋ยวผมขออนุญาตสวมหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ จะเบาเสียงหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าผม เร่งเสียงทาง ฟังผมดังเกินไปมันจะเข้าไมค์นะครับเสียงจะสะท้อนนะครับทีนี้ ผมจะเริ่มที่แคนก่อนนะครับแคน ฟังแคนนะครับฟังแคน ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ครับใช้ได้นะครับแล้วแต่ว่า พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสามารถเขาเรียกว่า สามารถนำไป ปรับแต่งเป็นแบงค์อะไรก็ได้นะครับสมมติว่าท่านอยากจะเล่นแบงค์ 1หรือแบงค์8อะไรประมาณนี้นะครับในการตั้งแบงค์ตั้งยังไงนะครับนี่ท่านก็มาตรงนี้นะครับคลิกคำว่า preset แล้วคลิกขวานะครับ คำว่า edit name นะครับ edit name นี่แหละเนี่ยท่านก็มา แต่งได้นะครับนี่คลิก ลบไปหรือ ใส่เป็นแบงค์1นะครับหรือจะเป็นแบงค์8นะครับก็ใส่ไปนะครับจัดการใส่ไปหรือ จะ copy อีกเขาเรียกว่า copy เป็น Copy มาอีกไฟล์หนึ่งนะครับเราสร้าง new file ตรงนี้นะครับหาคำว่าตรงนี้นะครับ แล้วเรามา new file แล้วสร้างเป็นแคน2นะครับแล้วเราตั้งเป็นแบงค์1ก็ได้นะครับหรือตั้งเป็น เบอร์23ก็ได้นะครับ22ก็ได้หมดนะครับได้หมดสามารถทำได้นะครับ copy layer มาอีกนะครับ ไม่ใช่ copy layer นะครับตัวที copy preset นะครับมานะครับทีนี้ ผมจะปิดไปนะครับที่ผมตกแต่งนะครับผมจะไม่เซฟครับ ทีนี้ผมจะเปิด lead ให้ฟังนะครับ lead จะมีทั้งหมดนะครับ7ประมาณ7หรือ8ชิ้นดนตรีนะครับหนึ่งก็จะเป็นโซฟาโนนะครับโซฟาโนแล้วก็อัลโตแซก คลิกให้ฟังครับ ฟังแซกนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็ ตรงเบอร์66จะเป็น เทเนอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นแซกเหมือนกันเบอร์67นะครับ ครับ68นะครับ นะครับลองให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ ครับแล้วก็70นะครับฟัง70ก็71นะครับ ประมาณนี้นะครับ คือชุด lead นะครับนี่คือชุด lead นะครับชุด lead ทั้งหมดเลยนะครับ แจกให้ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับนำไปใช้กันแบบฟรีๆนะครับ ผมจะ ถอดหูฟังแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะบีบอัดนะครับบีบอัดเป็นไฟล์ WinRAR นะครับก็คือโฟลเดอร์ตรงนี้มี2ไฟล์นะครับ จะบีบอัดเป็นไฟล์ WinRAR ตรงนี้นะครับก็ประมาณ12 เมกกว่าๆนะครับด้านหลังนี่แหละ เดี๋ยวผมจะ อัปโหลดแล้วผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้พี่น้อง FC ท่านได้เข้าไปโหลดกันมาใช้นะครับได้นำไปใช้กันนะครับวันนี้ ก็มี เป็น SF2 นะครับแจกให้พี่น้อง FC ท่านได้นำไปใช้กันนะครับส่วน จะเป็นพวกโบสหรือพวก แคนหรือพวก ชิ้นตีต่างๆนะครับเป็นพวก Kontakt อะไรประมาณนี้นะครับถ้าพี่น้อง FC ท่านไหนอยากได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับ คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปมานะครับเดี๋ยวยังไงผม จะ หาโอกาสทำเป็นคลิปให้พี่น้องและ FC ท่านได้นำไปใช้กันนะครับ เขาเรียกว่าทำเป็น คลิปทอดๆไปนะครับ ท้ายนี้ฝากพี่น้องที่เข้ามารับชมใหม่นะครับยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้นะครับสั่นกระดิ่งไว้ เวลาผมมี plugin อะไรแบบนี้หรือมีความรู้ดีๆหรือมีเทคนิคอะไรแบบนี้ผมจะมาหยิบยื่นให้พี่น้อง FC ไปใช้แบบฟรีๆนะครับใช้แบบฟรีๆ ฝากด้วยนะครับฝาก กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับมีกำลังใจในการทำคลิปมอบสิ่งดีๆให้พี่น้องและ FC ท่านนะครับวันนี้ผม ขวัญชัยซาวยังไงต้องขอตัวจากลา กับพี่น้องใน FC ทุกท่านไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ